ลบ มาดี มาดีเฮ้ยลบมาดีครับ น็อก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Palworld EP ที่ 4 กันแล้วนะครับผมเอาล่ะสำหรับวันนี้เราก็จะทำการอัปเกรดฐานทัพเราต่อนะครับผมโดยการสร้างโต๊ะยายุคกลางนะครับผมแล้วก็สร้างโต๊ะช่างคุณภาพสูงครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปหาจับพวก monster นะครับผมหรือว่า ไปหาจับพวก Pal ที่เลเวลเยอะๆหน่อยที่เราพอจะจับได้นะแล้วก็เมื่อวานนี้ได้พี่แมมโมเลสมานะครับผม ทำได้ทุกอย่างครับผมเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวอยู่ไหนวะไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักนะครับผมเลเวล2แล้วก็ตัดไม้เลเวล2ขุดเจาะก็เลเวล2นะครับผม แต่ว่า กินจุไปหน่อย <laughs> โอ้โหเอาละดูซิว่าเราจะสร้างอะไรได้ก่อน สร้างโต๊ะยุคกลางนะครับผมใช้ตะปูด้วยเว้ย โอเคเดี๋ยว หาที่ลงกันดีกว่า เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันโต๊ะยา จัดไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งโต๊ะช่างคุณภาพสูงขาดเป็นโลหะ โลหะเราได้กี่อันวะเนี่ย15อัน น่าจะพอโอเค โต๊ะช่างเราจะเอาวางไว้ไหนดีวะ มันจะอยู่ข้างบนไปไหมเนี่ย เอาเป็น ตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ยน่าจะได้จัดไป มาช่วยสร้าง ช่วยกันหน่อย ตอนนี้ผมก็จับมาได้ EP ที่แล้วนะครับผมนี่มันสร้างชุดได้เลยนี่นาเอ๊ะเดี๋ยวนะ แต่รู้สึกว่ามัน เดี๋ยว ขอยกเลิกก่อนนะผมทำลูกดอกธนูไว้ เดี๋ยวกด C เพื่อยกเลิก มันเพิ่มอะไรมาวะอ๋อเพิ่มพวก Big Axe นี่หว่า พวกอาวุธเหล็กนะครับผมแจ๋วแจ๋วแจ๋ว จัดมาเลยครับผม1อัน Big Axe เหล็กไม่มีใครมาทำช่วยผมเลยให้ตายเถอะ พอดีจะได้เอาไปขุดเหล็กด้วย เอาละต่อไปก็ ขวานเหล็กขาดเป็นโลหะเว้ยทุกคนเดี๋ยวเราต้องทำ โล่พลังงานมาด้วยจัดไป โอเคเก็บมา แล้วที่เหลือก็ทำลูกธนูไว้เลยนะครับผมจัดไป เอามาปะทุยเอามาเยอะๆเลยยิ่งเยอะยิ่งดี โอ้ยกดผิดพอดีเลยฟาร์มเหล็กไปด้วยลองใช้อีเตอร์ใหม่ ผมก็ทำการปรับเซิร์ฟนิดหน่อยนะครับผมเพื่อให้เกมมัน เล่นง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็ในการถ่ายทำก็จะได้ง่ายขึ้นด้วย จะได้ไม่เสียเวลากันอยู่ เอาละตอนนี้เต็มแล้วเดี๋ยวขอเอาเหล็กไปเผาก่อนทั้งนั้นเตาหลอมก็อยู่ไกลๆ โอเค เอาละเดี๋ยวเราก็ออกตามหาพวกพาวที่เลเวลเยอะๆสักนิดนึงนะครับผม ผมคิดว่าผมจะไปดูทางเนินภูเขาไฟนะครับผม เอาละโอเคไปกันเลยเรา นี่ต้องมาแท่น warp ก่อน teleport ไป ผมได้ไปเปิด map มาแล้ว นอกรอบนะครับผม โอเคออกมา นี่ไงของฟรีครับผม เก็บมา ไม่รู้ว่าเราพอจะจับตัวอะไรได้บ้างนะ damage ของเราแค่นี้ นี่ไงตัวใหม่เลปโทโร่ครับผม เดี๋ยวนะ ภูเขาหินดำ เดี๋ยวก้อนนี้มันคือก้อนอะไร กำมะถันวะ กำมะถันมันใช้อะไร มันใช้ทำอะไร เฮ้ย ไพลิน เลเวล29เลยว่ะ แต่ว่าตอนนี้เราเวล21เอง โอ้โห น่าจะไม่ไหวว่ะ นี่ไงพวกนกเนี่ย ไหวไหมวะเรา ลองดูไหมทุกคน โอเค เดี๋ยวกดผิด สั่งโจมตีกัน ขอธนูยัดหน้าตัวเวลน้อยๆนี่แหละ ข้ามัง โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยแรงแรง แรงเกิน โอ้ย เอาตัวไหนดีตัวไหนดี อุ้ยกวางผมแตก โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย โอเคเดี๋ยวขอจับหน่อยขอจับหน่อย มานี่มานี่ พ่นไฟ โอ้โหเข้าทีละ3เอง ให้ตายเถอะเดี๋ยว กิ้งหลบ อุ้ยหลบ อุ้ยชาร์จมาแล้วตาย โอ้โหไอพวกนี้ไม่ไหวป่ะทุกคน <laughs> โอ้โหเลเวลมันต่างกันเกินเดี๋ยวหรือว่าเราจะลองไปแถวนี้ดูวะนี่แถวนี้ ใกล้ๆบ้านนี่แหละจัดไป พวกประมาณเวล20อะไรประมาณนี้น่าจะไหวอยู่เรา ไปทางไหนดี นี่ไงมันมาแล้ว นี่แหละ ตัวเลเวล22โอ้ยโอ้ยโอ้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  my gosh โอ้ shit เดี๋ยว โอ้ย โอ้แรงแรงแรงเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวขอหนีก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้โหคือเราเตียนไม่เข้าเลยทุกคน คือต้องหาตัวเวลนั่นนะโอ้โหมันยังยิงมาอีก อุตส่าห์บินหนีมาตั้งไกลแล้ว แต่ว่าเยอะมากเว้ยแก๊งนู้น3ตัวแก๊งนี้2ตัว กอฟฟินเราจะเอาแก๊งไหนดีเราไปเก็บกล่องสมบัติกันทั้งนั้น เอาละเจอโปเกบอลฟรีนะครับผม1อันสีเขียวด้วย สีเขียวนี่ผมก็ยังไม่ได้คราฟสักอันเลย หาเก็บตามพื้นครับผม หรือว่าเราจะลองเล่นพวกนี้ดูวะ เดี๋ยวขอตัวเต็งๆ เอาตัวแพ้ทางกันนี่แหละวะเราไม่มีตัวอื่นแล้ว มานี่มานี่ จัดไป ลบ อุ้ยตัวนี้มันธาตุไฟหรือธาตุน้ำวะโอ้โห โคตรแรง ลบ ลบหนึ่งโดนหนึ่งอุ้ยอุ้ย เฮ้อ ลบได้ เอ้ยอ้อเผาเผาเผา เผา เอ้ยอุ้ยอุ้ยตัวระเบิดตัวระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยว กิ้งหลบเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวเรียกโปเกมอนเรากลับมากัน นี่ลองดูเอ้ยตายโอ้โห จะปาลูกบอลแล้วแท้ๆเมื่อกี้นี้ เล่นข้ามรุ่นครับผมจังหวะนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย เดี๋ยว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  เอ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว โอ้โหอย่างเยอะเอ้ยหลบ หลบครับผมเดี๋ยวลองทดสอบดูสักทีอุ้ยปลาพลาดเลย อุ้ยไม่โดนด้วย โอ้โหไม่ไหวเว้ยทุกคน เดี๋ยวอุ้ยกูตายอีกแล้ว เอ้ยตายบ่อยเกิน เดี๋ยวผมว่าแถวนั้นมันเถื่อนเกินไปมาแถวนี้บ้างดีกว่า เจอตัวใหม่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวิ่งหนีพี่ไอ้น้อง จับเลยครับผม ลิปลูนี่ โอเค เฮ้ยไม่ได้ จับอีกที ไม่ได้อีก งั้นขอยิงอีกหนึ่งที เอ้ยไม่ได้ด้วยตายไปเลยทั้งนั้น โอ้ อย่างแรง เฮ้ยลบโอ้โหไม่ทัน ยิง ยิงก่อน ยิงก่อน ยิงก่อนแล้วก็จับ โอเคครับผม 100% ตัวแรกครับผม เลเวล 5เจ้าหมาป่าเราก็ยังจับไม่ครบ10ตัวเลยเนี่ย ลองจัดมา จัดมา พาไป เฮ้ยไม่เข้าด้วย ต้องด้านข้าง เฮ้ย เฮ้ย ลบ ปาไป เรียบร้อย อีก4ตัวนะครับผม เดี๋ยวแต่ว่า ตัวนี้เราก็ อยากเล่นอยู่เหมือนกันอุ้ยไอ้บ้าเอ้ยปาพลาดซะงั้น ตายเลยว่ะ โอเค เก็บมาก่อนของฟรี ผมว่าเราไปทีละ step กันดีกว่านะครับผม <laughs> สงสัยจะข้ามรุ่นไม่ได้เฮ้ พี่ช้างนี่ก็ เราก็ ยังจับไม่ครบ10เนี่ยเพิ่งได้3ตัวเองพี่หมูด้วย จับ เรียบร้อย 100% พี่หมูตัวที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยตัวที่3 level up ครับผม นี่ริบลูนี่ริบลูนี่ สาดหัวสาดใส่หัวจับเรียบร้อย โอเค ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ค้าของเถื่อน ค้าอะไรมั่งครับ โอเคผมมาซื้อ ค้าอะไรบ้างโอ้โหมันต้องใช้เงินอะไรวะเนี่ยสีฟ้า หรือว่าทองคำธรรมดาเรานกตัวนี้น่าสนใจครับผมราคา 6,300 เจ๋ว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 เดี๋ยวมาใหม่นะครับผมคุณลุงเอาไว้ก่อนตอนนี้ไม่มีตังค์นี่ตัวนี้เราก็ยังจับไม่ครบ10ตัวเลย สาดจากหัวไป ลบ เดี๋ยว โอ้ย จับ เปลี่ยนอาวุธดีกว่าเป็นสากกระเบือ โอเคได้แล้ว อีกหนึ่งตัวครับผมสำหรับกวาง ออกมาสำรวจ พื้นที่ทีละนิดทีละหน่อยนะครับผม โอเคเก็บก่อน เฮ้ยนี่ไง กอริลัสนี่แหละตัวนี้แหละแจ๋ว ต้องเอาบอลสีเขียว เดี๋ยวเลือกเป็นธนูกัน ยิงหัวแล้วก็คอมโบรัวๆโอเค มาเลยครับ น็อก ไม่เป็นไรด้วย เอ้ย ยิงกระสุน พายุหมุน ขอลงก่อนจังหวะนี้ 3% เองเหรอ เราคงต้องใช้สีเหลืองละเตรียมพร้อมเลย โอเค ลบ เดี๋ยวขอทำให้เลือดลดสักนิดนึง เอาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมเดี๋ยว ตกแล้วกลับมาก่อน เฮ้ย เดี๋ยว sorry จับเลย ไหนเปล่า ไม่ได้กูเล็ง ยิงลบ จังหวะนี้แหละ เฮ้ยมันจะใช้ท่าคิงคอง ได้เปล่า เฮ้ยไม่ได้ด้วยเฮ้ยอย่าตายเดี๋ยว กูต้องสั่งให้มันเอ้ย ไม่ได้ด้วย สงสัยต้องใช้สีเหลืองแล้ว ได้ไหมโอเคสีเหลืองไป ได้เปล่า โอเคครับผม โอ้โหทำไปทำมาจับพี่กอริลลาได้เฉย เอาละตอนนี้ เรามาอัปเกรดตัวละครกันขอเป็นน้ำหนักก่อน เฮ้ยตอนนี้ก็ มืดแล้วว่ะแต่ว่าลูกบอลเรายังเหลือเยอะอยู่นะวันนี้ ลองจัดพวกนี้กัน จับมา 100% โอเค พวกนี้ก็ยังจับไม่ครบ10ตัวเลยแหละ เดี๋ยวลองเดินไปตามทางสักนิดนึง เผื่อเจอตัวดีๆ ข้างหน้าเหมือนจะเป็นของฟรีอีกแล้วโอ้ยมี2ก้อนเลย พุงทะยาน โอ้ย <laughs> ติดกำแพง นี่ไปเอาลูกนั้นต่อโอเคกระโดดกระโดด นี่เล็งเล็งเล็งเผื่อไว้ พุ่ง เรียบร้อย เรียบร้อยครับ แต่ว่าเต็มเจอตัวเด็ดๆครับผมไดโนเสาร์ เอาไงดีวะโอเคเดี๋ยว เราโซโล่เอาก็ได้มั้งเนี่ย สงสัยโซโล่ไม่ไหววะทุกคน อุ้ยกูโดนอะไรวะ อุ้ยจับไม่ได้ด้วยเดี๋ยว พี่นกอยู่ไหนวะ เอาพี่ไฟก็ได้ มา พ่นไฟ ทำให้อ่อนแอแล้วก็จับ หลบ ตรงนี้ต่อ เดี๋ยว จับได้ไหมเนี่ยโอเคครับผมได้อยู่ โอ้ยโดนเถาวัลย์พันตัว หลบไม่ได้ด้วยกู เอาชิบหายแล้ว โจมตีไปเพื่อน โจมตีไป อุ้ยตอนนี้ ลบ โอ้โหได้แค่หลบเหรอ ไม่เอาสิเราต้องเข้าไปตี หวด ลบ เอ้ยเอาหางฟาดอะหางฟาดอะ มาดิมาดิลบมา เป็นไงเริ่มคล่อง เริ่มคล่อง หวดไปหวดไป ลบเอ้ย สั่งโจมตีเลย โจมตี ขอจับก่อน ขอจับก่อน ได้ป่ะ ไม่ได้อีกทีนึง เดี๋ยวนะต้องขอสั่งหยุดโจมตี โอเคครับผมตัวที่2เรียบร้อยตัวนี้เป็นตัวใหม่ไป ที่เราจับได้ในวันนี้ ผมว่าเรากลับบ้านก่อนดีกว่านะ เรามี point up ค่าพลังครับผมจัดไป up เป็น damage กันแล้วกันจังหวะนี้ แล้วก็ตอนนี้มืดเฮ้ยตอนนี้ก็มืดแล้ว เอาไงดีโอ้โหพี่แมมมอสของเราก็หลับปุ๋ยเลยโอเคเดี๋ยวไปเลื่อนขั้น ให้ฐานเราก่อนจังหวะนี้ โอเค เลเวล9แล้วต่อไปนะครับผมสร้างกล่องเย็นแล้วก็กล่องสเฟลผมเรียนรู้มายัง น่าจะยัง ขอไปดูในเทคโนโลยีกัน นี่ไงโต๊ะสเฟล อ่ะใช้ตะปู เราก็ต้อง ไปเผาเหล็กอีกโอ้โหแล้วตัวนี้กล่องเย็นโอ้โหเราต้องใช้เยอะมากใช้เหล็ก20แล้วก็หินอีก20อวัยวะอีก5อวัยวะน้ำแข็งนะ งั้นเดี๋ยววันนี้ก็รอให้เช้าอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมแล้วเราก็จะไปตีบอสก็แล้วกันบอสที่ผมจะไปตีก็สวีปาน่าจะ ตัวนี้แหละเราวันนี้พอที่จะสู้ได้ พวกนี้ก็เลเวลเยอะเกิน เนี่ยเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีก็แล้วกันสำหรับบอสพวกนี้ เดี๋ยววันนี้เราขอไปตีบอสตัวนี้ก่อน แต่ก่อนไปเราก็ซ่อมอุปกรณ์อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็ทำในส่วนลูกดอก อ่ะลูกดอกก็ ทำแล้วโอเคเดี๋ยวไปซ่อมอาวุธก่อนทั้งนั้น ซ่อมชุดก่อนอันดับแรก ซ่อม อะไรชำรุดเราซ่อม แต่ขาดหินอีกโอ้โห เราก็ต้องไปตามหาอวัยวะน้ำแข็งด้วยประเด็นอ่ะโอเคธนูได้มา54ดอก เป็น60ดอกโอเคเดี๋ยวเอา ตัวกวางไปพักฟื้นก่อน เพราะว่ามันบาดเจ็บมาหนัก พักก่อนไอ้น้อง ตัวนี้เวล23ตัวนี้เวล22เอาตัวเวลเยอะไปดีกว่าเรา โอเคน่าจะครบแล้วเนาะ ก็มีประมาณนี้สำหรับทีมงานเราเดี๋ยวขอ teleport ไปหาบอสเลยครับผมจังหวะนี้ อยู่ทางไหนเอ่ยทางนี้ใช่ไหม ขอขี่พี่นกเลยจังหวะนี้ เฮ้ยตอนนี้เราต้องจับเพิ่ม ยิงตายแน่กูว่า นั่นไงกูว่าแหละ แต่ว่าอวัยวะน้ำแข็งเราจะไปหาได้จากไหนวะเราไม่เจอตัวน้ำแข็งเลยอะ มาถูกทางไหมโอเคถูกอยู่นี่ช้างนี่มันให้ไหมเนี่ย ให้เปล่า ได้เป็นของเร็วว่ะ โอเคนี่แหละสวิงปลา เลือด 1,200 เอาไงดีวะ ธาตุน้ำนี่มันแพ้ธาตุพืชไม่ใช่เหรอวะอ๋อธาตุน้ำมันแพ้ธาตุสายฟ้า แต่เรา ตัวสายฟ้าเรา มีอยู่หนึ่งตัวแต่ว่ามัน น่าจะสู้ใครไม่ได้เดี๋ยวลองขี่พี่นกจัดการมันกันแล้วกัน เดี๋ยวเลือกเป็นธนูก่อน เปิดไป โอเคครับผม หวด ถลาลมครับผม โอเคลงมา สั่งโจมตี ยิง อุ้ยแข็ง ยิงไปครับผม มาดี มาดีเฮ้ยหลบ เดี๋ยว มาดี มาดี อุ้ยน็อกครับผม จังหวะนี้แหละมึงโดนกูแน่ หวดไป น่าจะตายแล้ว เดี๋ยวแต่ลูกน้องมันเดี๋ยว บอสถูกกำจัดแล้วครับผมตอนนี้ นี่ลูกน้องมันเดี๋ยว เอากระบองหวด เอ้ยว่าแต่จับได้ไหมเนี่ย จับได้ครับผม จับมา ธาตุน้ำแข็งไอ้พวกนี้ เอ้ย มันหลุด มันหนีการจับกุมไปได้ไง อีกแล้วขอหัวสักที น่าจะได้ละจังหวะนี้ ยังไม่ได้อีกเหรอ โอ้ยตายเลย โอ้โห แต่ว่าตรงนี้มันมีอะไรกันเนี่ยข้างหลังผมเนี่ย เจอกล่องสมบัติเดี๋ยว โอเค แล้วก็เจอของฟรีด้วย โอเคกิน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 เอาละเราต้องกลับบ้านก่อนนะจังหวะนี้ แต่ว่าไอ้พวกนี้เรายังจับไม่ครบนี่หว่าขอ จับให้ครบก่อนก็แล้วกัน เอาตายทั้งนั้น โอ้โห นี่ ช้างก็ได้วะจับช้างก็ได้ จับทีละเล็กทีละน้อยเอาตายอีกแล้ว เฮ้ยกูจับลิงก็ได้ทั้งนั้น จะไปไหน หวด หวดเดี๋ยวกระบองกูอยู่ไหนวะเนี่ย จับเลย โอเค เรียบร้อยสำหรับลิงก็อีก3ตัว โอเคกวางข้างหน้ามี1ตัวครับผม ต้องจัดแล้วจังหวะนี้ หวดไป หวดไป หลบครับผมหลบ ออกมาฉันเลือกนายหลบครับผม ใส่ไป ไม่โดนด้วย เอ้ยหลบไม่ทันด้วยเดี๋ยว กลับมาก่อนโอ้โหตายเลย ว่าจะจับสักหน่อย โอเคกลับบ้านเลยเราจังหวะนี้ โอ้โห โอเคครับผมเมื่อกี้นี้ผมเข้าเสา teleport ปรากฏว่าเกมหลุดครับผมเมื่อกี้นี้โอ้โห ให้ตายเถอะ แต่ว่าพวกนี้ก็ยังอยู่นะ ดีแต่ว่ามัน save ไว้ให้อยู่ เอาละเดี๋ยว งั้นก็ต้องขอกลับบ้านกันจริงๆผมก็อยากย้ายถิ่นฐานเหมือนกันนะครับผม ผมก็อยากย้ายบ้านอยู่นะเอาจริงๆแล้วอ่ะ คือแถวนี้มัน ตอนนี้รู้สึกว่ามันอึดอัดเกินไปครับผมโอเคครับผมงั้นสำหรับ EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับ EP หน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ